ไปโรงเรียนทุกคนค่ะไป มื้อนี้อากาศครึ้มครึ้มพี่น้อง ใส่เสื้อแขนยาวจักหน่อยคือฝนสิตกริน นะคะคุณน่ะ อากาศครึ้มเนี่ย มื้อนี้นะคะทุกคน ริน รินน้อยหนึ่งแล้วพี่น้อง ไปลูก เว่นซื้อครีมกันจ้า ครีม สบู่โดนัท สูตรดอกบัว ลองใช้ดูนะคะ สบู่เราหมดใช้แล้วพี่น้องซื้อของใช้ก่อนจ้ะมื้อนี้ นะคะ ซื้อของใช้ก่อน แวะเซเว่นหลังจากที่ไปส่งสาวน้อยไปโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ฝนตกรินเนาะจ้ะ ฝนตกรินใส่เสื้อแขนยาว หนาวอากาศหนาวนะคะตอนนี้นะ เกาะสมุยอากาศหนาวจ้าวันนี้ สาวเดือนว่าจะไปซื้อ สบู่ได้แล้วครีมได้แล้วนะคะ ไปเบิ่ง ฝั่งนี้ดีกว่า พี่น้อง ฝั่งยา ฝั่งยา ฝั่งยาอยู่ฝั่งไหนเนาะ
โอเค กำลังหวานแล้ว
อืมฝั่งนี้
สามงานนั้นก็มีเลยไอ้งานอะไรบ้าง
จะซื้อขมิ้นชันนะคะทุกคน ขมิ้นชัน
อันหมดพอดี นะ อันหมดพอดี อันหมดพอดีแล้ว
ยาแก้ไอ
พอดีเลย
บรรเทาอาการริดสีดวง ปวดเมื่อย ไม่มีขมิ้นชัน ขมิ้นชันไม่มีตลอดเลยอยู่นี่ ตอนนั้นมาก็ว่าบ่มี <coughs> อันนี้ อันนี้ยาหอมนะคะทุกคนค่ะ ว่าสิซื้อขมิ้นชันร้านนี้ก็ไม่มี ต้องไปแวะอีกร้านนึงนะคะ ปกติมันก็มีนะทุกคนนะ อืม ปกติเซเว่นมันน่าจะมีทุกร้านนะ แต่ว่า แต่ว่าร้านนี้แต่ก่อนที่จะสาวเดือนมาซื้อ ก็ว่าบ่มีนั่นแหละทุกคนนะ อืม แต่ว่าก็มาเบิ่งแวะมาเบิ่ง เผื่อมีเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันใกล้โรงเรียน ขี้คร้านแวะหลายหม้องพี่น้องนะคะ คร้านแวะหลายหม้อง ไปเช็คเงินกันจ้า เหนียวทุกคน ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ซื้อสักโลนึงก่อนเนาะ นะคะ <laughs> ซื้อสักโลก่อนพี่น้อง ไปแวะเซเว่นไปส่งลูกสาวมาเนาะจ้า ฝนตกลิ้นได้พี่น้อง อืม ใส่เสื้อแขนยาวไปได้เหมือนทั้งสาวนุ้ยกับสาวเดือน สองแม่ลูก อันนี้ข้าวเหนียว ไปแวะเซเว่นมาก็ได้ข้าวเหนียว ครีมนี่แหละพี่น้อง ครีมเบิดเลย <coughs> ครีมเฮานะ สบู่นะคะทุกคน อันนี้สบู่เนี่ยมาลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่งก่อนนะคะ แวะซื้อลองเอามาใส่เบิ่ง สบู่น้ำมันมะพร้าวนะคะ สูตรดอกบัวมาสั้นนะ ผิวใสช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะทุกคน ก็ลองเบิ่งนะจ๊ะเนาะ เนื้อสบู่เป็นสีขาว อืมหอมพี่น้องหอมดีแห้ง เอาไว้ทับไปล้างหน้าสาวเดือนนะคะ สบู่อันนี้ก็ไว้แต่ทู โอ้ใช้ดีเลยพี่น้องอันนี้ใช้ดีตลอด สบู่อันนี้สาวเดือนใช้ตลอด ขออนุญาตแกะออกก่อนเนาะจ๊ะเนาะ แกะออกจากซองก่อน หอมพี่น้อง ก้อนละสี่สิบแปดบาทนะคะ อืม โอเคอยู่ ไปได้ยาหอมมา ยาหอมพี่น้อง อ่า มันเข้าเซเว่นยามไหนก็บ่พลาดดอก ยาหอมนะคะ อ่า กินยาหอมจักหน่อยก่อนยามมื้อเช้า น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ นี่ กินเทื่อละสองสามเม็ด อืม ใส่ไว้ในกระเป๋า นี่ว่าสิพาไป อาบน้ำกับผ้าได้ทาครีมเนาะหน้า สดสด หน้าสดแห้ง หน้าสดแห้ง ก็สิพาพี่พี่น้องไปมาเข้าก่อนนะจ๊ะ มากัน นะคะ พาพี่พาน้องมามาเข้าไปก่อน สมพักเป็นแล้วพี่น้อง สมพักสาวเดือนเป็นแล้ว มาใส่ มาไว้กินกับอันส้มผักดอง หนึ่งข้าวสู่ลูกสู่เต้ากิน หนึ่งเพื่อลูกนำนะคะ มาสองเพื่อข้าวโลนึง โอ้ข้าวใหม่พี่น้อง โอ้ข้าวหอมอีหลีข้าวใหม่อีหลีพี่น้อง ข้าวหอมแห้ง โอ้สุดยอดเลย ข้าวหอมข้าวใหม่ปีนี้แหละ หอมคักพี่น้องยี่ห้อนี่ อ่อนดีคักเลยนี่ เป็นข้าวใหม่เลยพี่น้องเลยกลิ่นหอมหอม สุดยอดเลยโอ้ โอ้ยหอมหอมได้กลิ่นข้าวใหม่ย้อนอันข้าวยี่ห้อนี้กับ ยี่ห้ออัน อ่า อย่างก็เคี้ยวเคี้ยวงูน่ะ นะคะ อืม สุดยอดเลยหอมข้าวใหม่ มาไว้ถ้ากินกับผักดอง ผักดองเป็นแล้วพี่น้อง เปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อนจ้ะ เป็นแล้วก็สิมาเสียบอันน้ำอันนี้ไว้ก่อน น้ำร้อน ไว้ถ้ากินยาหอม ขมิ้นสั้น กินยามื้อเช้าก่อนอาหาร อ่ะกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะทุกคน กินสมุนไพร ยามมื้อเช้า อมยาหอมไปแล้วพี่น้องจังหน่อยพลาสาเดือนจะสิกินนะคะ อ่า ข้างหม้อข้างเนี่ยถอดเสื้อแขนยาวก่อน อากาศเย็นอีหลียามมื้อเช้าสาวนุ้ยเพิ่นก็ ใส่เสื้อแขนยาวไปคือกัน ฝนตกลิ้นแย่ๆนะคะ เอ้า บัดนี้ ไว้นี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ใส่หม้องโต๊ะไว้นี่แหละ เอาบัดนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้ะ นะคะ คลิปนี้ก็ได้ ก็สิลาพี่ลาแล้วมากินขมิ้นชันนะคะทุกคน ก่อนอาหารเนาะจ้ะเนาะ ขมิ้นชันก่อนอาหาร ขมิ้นชันสองเม็ด ก่อนอาหารยามเช้า เสียงนกฮ้อง น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ โอ้ กินจนจะเบิดขวด <laughs> กินจนจะเบิดขวดละพี่น้อง นะคะ บีบใส่ปากเลยก็ได้ตัวพี่น้อง นะ อืม มันมีแนวบีบอยู่ บีบใส่ปากเลยนะคะ อาปากขึ้นแล้วก็บีบใส่เลย ไม่ต้องใส่ซ้อนก็ได้ดอก อ่า มันสะดวกสบายนะคะ อืม กินเลย เอากะเอา นะ บีบใส่ปากเลย ไม่ต้องใส่ซ้อน เพราะเราไม่ได้อมนะคะทุกคน อืม เอาแบบสะดวกสบายไปเลยนะ เวลาเร่งด่วน นะคะ เอาวันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปนะคะ สวัสดีค่ะ